ปกฮาวายนะคะ ขยายข้างคอครึ่งเซน แล้วก็คอลึกครึ่งเซนนะคะ ขีดฉากมานิดนึง จากนั้นก็โค้ง ใช้คำว่าโค้งคอหน้าโค้ง อ่ะ พี่เขียวเอาเศษกระดาษมาค่ะ กับสกอตเทป นี้ก็ต้องเป็นมุมฉากนะคะ ตรงนี้ก็ต้องเป็นมุมฉาก
ก็เทปด้วยค่ะพี่เขียว นี่คือว่าหนูใช้เวลานี้ก็ได้ง่ายกว่า
ได้ จากนั้นนะคะ ขีดเส้นจากตรงนี้นะคะ จากมุมนี้
เส้นกลางตัวหน้าเหรอคะ
ใช่ค่ะ มุมนี้นะ วัดมาเซนครึ่ง นี่นะคะ วัดมาเซนครึ่ง วัดเฉียงมานะคะ สี่สิบห้าองศา แล้วก็ขีดตรงไปหาครึ่งเซนนี้ นี่นะคะ จากนั้นมาเช็คคอหลัง คอหลังตรงนี้ก็เอาใหม่นะ คอหลังก็วัดครึ่งเซนเหมือนกัน พี่เขียวใส่วัด ตรงนี้ครึ่งเซนนะคะ ตรงนี้ครึ่งเซน แล้วก็โค้ง ใช้คำว่าโค้งคอหลังโค้ง จากนั้นเราจะวัดตรงนี้นะคะ ก็คือระยะของคอหลัง ได้ที่แปดนะคะ เราก็จะวัดจากไหล่ตรงนี้ขึ้นไปแปด แล้วก็ขีดฉากตรงนี้ออกมา ขีดฉากนี้เป็นมุมฉากนะคะ อกกว้างเท่าไหร่แล้วแต่เราเลย มาตรฐานประมาณเจ็ดเซนนะ แล้วก็โค้ง โค้งจากไหล่ตรงนี้ มาชนตรงปุ่มคอหน้า ตรงนี้นะ มาชนตรงนี้ แล้วก็ขีดฉากขึ้นไปค่ะ นะคะ จากนั้นก็วัดขนาดเจ็ดเซนตลอดทาง แล้วก็โค้ง ถ้าเจ็ดเซนมันดูใหญ่ไปก็ใช้ห้าเซนก็ได้นะ แล้วแต่ นี่เป็นมุมฉาก มุมฉากนะคะ นี่คือกลางหลัง นะ อ่ะเดี๋ยวลองคูณ copy อ่ะตัดมาเลยก็ได้ แล้วก็จะได้ปก คออยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ครูปกเนี่ยไปประยุกต์ใช้กับผู้ชายได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ปกฮาวายเป็นปกที่เย็บง่ายมาก แล้วก็สวย ผู้ชายใช้ได้ ผู้หญิงใช้ได้ แล้วก็จะต่อ สมมติว่าเป็นผ้าเราเย็บต่อ ก็เทปนี้เหนียวเหนียว มันก็จะเป็นปกนี้ เวลาใส่มันก็จะเป็นอย่างนี้
อืม
อันนี้มันก็ต้องไปต่อกับคอหลังใช่ไหม เวลาใส่มันก็จะเป็นลักษณะ นี้
อืม
นะคะ อ่ะ เสร็จ ปกฮาวาย
แล้วข้อหลังนะคะครู
คอหลังแค่ตัดออกไปเองค่ะ ไม่ต้องทำอะไร